ชีวิตมันเป็นเวรกรรมอะไรของมึงวะไอ้กา โอ้ย พ่อก็อย่างนั้น น้องมึงก็เป็นอย่างนี้อีก
แม่เดินหายลับ กลับคืนหลัง ไอ้กล้า น้ำตาหลังรินไหล ลูกสาวใจดำแล้วมาทำได้ น้องสาวใจดำแล้วมันทำแม่ได้ เจ็บจำช้ำใจแม่จาก
ทนหน่อยเว้ย
ลูกใจเขว มันเนรคุณ แล้วไม่นึกเถิดทูลฮะเลวแท้ ระยำหยาบ ย่ำแย่ ดูถูกพ่อแม่เป็นหมาก โทจะมีที่ไหน หัดน้ำใจมนุษย์แม่คือสิ่งสูงสุดพระประเสริฐ ถ้าไม่มีแม่นี้ ฮันเป็นที่กำเนิด ถ้าลูกๆถ้าไม่ได้เกิดกันหลอกนาง จะไปสมนา ที่มันทำน้ำตาแม่น้อง
เฮ้ย
อีแก้วต้องเลือดกองโศกา
ใจเย็นใจเย็นมึงอะไรนักหนาเนี่ย
มันทำกูมันทำได้ ไอ้เนี่ยมันทำแม่
ไอ้กา
กูยอมไม่ได้
ไอ้กา
มึงยามแม่จะฆ่ามึงอีแก้ว
เอ้ยมันยัง ยังไงมันก็น้องมึงนะ ไอ้กาเอ้ย